ห้องประชุมสว่างไสวภายใต้แสงไฟฟลูออเรสเซนต์ที่แผดเผาความตึงเครียดที่เข้มข้นจนแทบจะตัดด้วยมีดอมิเลีย ซีอีโอสาวผู้สง่างามโน้มตัวเข้าใกล้หูพนักงานใหม่เสียงของเธอเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งดังขึ้นอีกครั้ง และคุณก็ถูกไล่ออกทุกสายตาในห้องหันไปมองเขารอคอยคำขอโทษอันสั่นเทาคำวิงวอนอย่างสิ้นหวังที่มักจะตามมาเสมอแต่ไรอันเพียงแค่เอียงศีรษะเล็กน้อยรอยยิ้มสงบเสงี่ยมปรากฏขึ้นที่มุมปากฉันตาบอด เชื่อฉันเถอะห้องตกอยู่ในความเงียบสงัดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงเปิดประตูสู่การเดินทางแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีไลอัน เบนคออายุ 34 ปี และชีวิตได้โยนลูกโค้งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนสูง 6 ฟุต หุ่นล่ำสันใบหน้าคมคายมีบุคลิกที่สุขุมเยือกเย็นราวกับใคร บางคนที่เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตโดยปราศจากสายตาอุบัติเหตุในการก่อสร้างเมื่อ 3 ปีก่อน ไม่ได้พาวิสัยทัศน์ของเขาไปมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดว่าอนาคตของเขาจะมั่นคงก่อนหน้านั้น อุบัติเหตุไรอันกำลังไต่เต้าในองค์กรในฐานะวิศวกรไอทีในอุตสาหกรรมก่อสร้างอาชีพการงานของเขากำลังไปได้สวย ชีวิตสมรสของเขามั่นคงและอนาคตดูสดใส แล้ววันอันเลวร้ายก็มาถึงเมื่อนั่งร้านพังทลายทำลายความฝันและเส้นประสาทตาของเขาราวกับว่าการสูญเสียการมองเห็นยังไม่ร้ายแรง พอภรรยาของเขารับมือกับความจริงใหม่ที่เธอทิ้งไว้ไม่ได้นำพาชีวิตที่พวกเขาสร้างมาด้วยกันไปด้วย แต่เธอก็ทิ้งสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกของไลอันไว้เบื้องหลังเอลล่าวัย9 ขวบการเลี้ยงลูกสาวในฐานะพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ท้าทายพอแล้วการทำในขณะที่ตาบอดดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สำหรับทุกคนรอบตัวเขานักสังคมสงเคราะห์ตั้งคำถามถึงความสามารถของเขาสมาชิกในครอบครัวเสนอที่จะรับเอลล่าชั่วคราวเพื่อนๆแนะนำให้เขาพิจารณาทางเลือกอย่างกระอักกระอ่วนใจแต่ไลอันไม่ยอมแพ้ลูกสาวตัวน้อยของเขาคือที่พึ่งของเขาเหตุผลที่ทำให้เขาต้องสู้ต่อไปเมื่อโลกดูเหมือนจะไม่ยอมรับเขาเขาเคาะประตูบ้านมา 8 เดือนแล้วยื่นใบสมัครและนั่งสัมภาษณ์งาน 23 ครั้งทุกครั้งก็ทำแบบเดิมเกิดขึ้นความสนใจเริ่มแรกทางโทรศัพท์กลายเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดเมื่อเขาเดินเข้ามาพร้อมๆกับไม้เท้าขาวนายจ้างมักจะถูกปฏิเสธอย่างสุภาพโดยอ้างถึงความกังวลด้านความปลอดภัยหรือพลวัตของทีมหรือเพียงแค่ไปร่วมงานกับผู้สมัครคนอื่นๆแต่ไลอันไม่เคยหยุดพยายามเช้านี้แตกต่างออกไปในที่สุดเขาก็ได้งานที่ Ross Industries ในตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายบริหารมันไม่ใช่ตำแหน่งวิศวกรรมที่เขามีคุณสมบัติเหมาะสมแต่มันเป็นโอกาสก้าวแรกในบริษัทที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพ่อของคุณยอดเยี่ยมแค่ไหนเอลล่ากระซิบขณะที่เธอกอดเขาลาในเช้าวันนั้นแขนเล็กๆของเธอโอบรอบเอวของเขาและเขารู้สึกได้ถึงความมั่นใจของเธอที่แผ่ซ่านผ่านอ้อมกอดนั้นเธอเชื่อมั่นในตัวเขาในขณะที่คนอื่นๆในโลกไม่เชื่อมั่นและความเชื่อนั้นมีค่ามากกว่าตำแหน่งงานในบริษัทใดๆไรอันใช้เวลาสุดสัปดาห์ก่อนหน้าเตรียมงานอย่างพิถีพิถันแท็บเล็ตของเขาเต็มไปด้วยซอฟต์แวร์อ่านหน้าจอสมุดบันทึกของเขาเต็มไปด้วยป้ายอักษรเบรลและกระเป๋าเอกสารของเขาถูกจัดวางอย่างแม่นยำราวกับทหารเอกสารทุกฉบับอยู่ในที่ของมันเครื่องมือทุกชิ้นเขาอาจต้องเตรียมการอย่างรอบคอบเขาได้เรียนรู้ว่าการเตรียมตัวคือพลังพิเศษของเขาวิธีที่เขาสร้างความเท่าเทียมกันในสนามแข่งขันในโลกที่ออกแบบมาสำหรับผู้มีสายตาเมื่อเดินเข้าไปในอนุสาวรีย์กระจกสูงตระหง่านของ ครอสซินเดสทูไซอันรู้สึกถึงการผสมผสานที่คุ้นเคยระหว่างพลังงานประสาทและความมุ่งมั่นอย่างเงียบงันพื้นหินอ่อน สะท้อนเสียงฝีเท้าที่มุ่งมั่น และอากาศที่อบอ้าวด้วยพลังของธุรกิจที่มีเดิมพันสูงนี่คือที่ที่ข้อตกลงมูลค่าหลายล้านเกิดขึ้นที่ซึ่งอาชีพการงานถูกสร้างขึ้น หรือถูกทำลายด้วยการตัดสินใจ เพียงครั้งเดียวเขาขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 23 การได้ยินที่ดีขึ้นของเขา การได้ยินเสียงแผ่วเบาทีวาดภาพคนอื่นอาจพลาดเสียงเอบาบาของข้อความที่มาถึงการสับเปลี่ยนเอกสารการหายใจที่ผ่อนคลายของผู้บริหารที่เครียด มันเป็นซิมโฟนีที่เขาเท่านั้นที่สามารถซาบซึ้งได้อย่างแท้จริงวันนี้จะแตกต่างไปในวันนี้เขาจะพิสูจน์ว่าวิสัยทัศน์ไม่เกี่ยวข้องกับคุณค่าการมองเห็นเป็นเพียงวิธีหนึ่งในการมองโลกอย่างชัดเจนขณะที่เขาเดินไปยังห้องประชุมสำหรับการประชุมทีมครั้งแรกไลอันวางตัวด้วยศักดิ์ศรีอันเงียบสงบของคนคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว และทุกสิ่งต้องพิสูจน์ห้องประชุมที่ครอสสินดิสทริสคือวิหารแห่งอำนาจขององค์กรหน้าต่างบานสูงจากพื้นจรดเพดานมอบวิวเส้นขอบฟ้าเมืองอันน่าทึ่งขณะที่โต๊ะไม้มะฮอกกานีขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องโดยรอบมีผู้บริหารที่มีอิทธิพลมากที่สุดของบริษัท 12 คนนั่งอยู่สีหน้าของพวกเขามีตั้งแต่อยากรู้อยากเห็นไปจนถึงความเคลือบแคลงสงสัยขณะที่พวกเขามองผู้ช่วยฝ่ายบริหารคนใหม่หาที่นั่งที่หัวโต๊ะ ฟิมิเอกรอส ซีอีโอ วัย 30 ปีของบริษัทผู้ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับเธอจากการผสมผสานระหว่างการคิดเชิงกลยุทธ์อันชาญฉลาดและกิริยาท่าทางที่เย็นชาซึ่งสามารถแช่แข็งเลือดได้แม้ในระยะทาง 29 เธอสวยอย่างปฏิเสธไม่ได้ดวงตาสีเขียวคมกริบผมสีน้ำตาลแดงรวบเป็นมวยอย่างสมบูรณ์แบบในชุดสูทธุรกิจที่ตัดเย็บอย่างประณีตซึ่งบ่งบอกถึงอำนาจแต่ความงามของเธอกลับเป็นรองรัศมีแห่งอำนาจที่เธอแสดงออกกระทรวงอุตสาหกรรมนี่คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ฝ่าฟันอุปสรรคจนขึ้นสู่จุดสูงสุดในอุตสาหกรรมที่ผู้ชายครองอำนาจและไร้ความอดทนต่อความอ่อนแอหรือความไร้ความสามารถไรอันนั่งลงที่มุมห้องดึงแท็บเล็ตออกมาและปรับหูฟังไร้สายด้วยประสิทธิภาพที่ฝึกฝนมาอย่างดีอุปกรณ์จะแปลงคำพูดเป็นข้อความพร้อมกับให้คำแนะนำด้วยเสียงสำหรับการนำทางนิ้วของเขาเลื่อนไปตามแป้นพิมพ์อักษรเบรลด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบจดบันทึกขณะที่การประชุมเริ่มต้นการอภิปรายมุ่งเน้นไปที่การคาดการณ์รายไตรมาสและกลยุทธ์การขยายตลาดตัวเลขพุ่งกระจายไปทั่วห้องราวกับกระสุนปืนและไรอันซึมซับทุกรายละเอียดความจำที่ฝึกฝนมาจัดทำรายการข้อมูลด้วยความแม่นยำอย่างน่าทึ่งสิ่งที่คนอื่นๆในห้องไม่รู้คือการประมวลผลการได้ยินที่พัฒนาขึ้นของเขาทำให้เขาสามารถจับความแตกต่างเล็กๆน้อยๆในน้ำเสียงและน้ำเสียงที่คนปกติมักจะมองข้ามไปภายใน 15 นาทีของการประชุมอมีเลียสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวจากหางตาของเธอศีรษะของไลอันหันไปทางหน้าจอการนำเสนอและแท็บเล็ตของเขาจัดวางตำแหน่งในลักษณะที่ดูเหมือนสะท้อนแผนภูมิที่แสดงไว้สำหรับเธอแล้วดูเหมือนว่าเขากำลังเดินตามไปบางทีอาจจะถึงขั้นจับภาพหน้าจอข้อมูลลับความหวาดระแวงของเธอไม่ได้ไร้เหตุผลกรอส อินดัสทรีส์จัดการกับข้อมูลตลาดที่ละเอียดอ่อนมูลค่าหลายพันล้านและการจารกรรมองค์กรเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องเธอสร้างอาชีพของเธอจากการไม่ไว้ใจใครและตั้งคำถามกับทุกสิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องของพนักงานใหม่ที่ดูดีเกินจริงเก้าอี้ของ ริเมียเสียดสีกับพื้นหินอ่อนขณะที่เธอยืนขึ้นอย่างกระทันหันห้องเงียบลงทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้นำที่น่าเกรงขามด้วยกวยผู้ล่าเธอเดินไปรอบโต๊ะส้นเท้าของเธอกระทบพื้นอย่างน่ากลัวทุกย่างก้าวถูกคำนวณไว้ออกแบบมาเพื่อข่มขู่เธอหยุดอยู่หลังเก้าอี้ของแรงการปรากฏตัวของเธอที่อยู่เหนือเขาราวกับเมฆพายุโน้มตัวลงจนกระทั่งริมฝีปากของเธออยู่ห่างจากหูของเขาเพียงไม่กี่นิ้วเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนทำให้แม่น้ำฮัดสันก็กลายเป็นน้ำแข็งในช่วงพีคเดือนกรกฎาคมอีกครั้งและคุณก็ถูกไล่ออกคำพูดนั้นติดอยู่ในใจอากาศราวกับโทษประหารชีวิตทุกคนในห้องนั้นต่างเคยพบเห็นอารมณ์ฉุนเฉียวของอมิเลียแต่นี่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปนี่เป็นเรื่องส่วนตัวมุ่งเป้าและน่าอับอายอย่างที่สุดความเงียบงันแผ่ขยายออกไปมีเพียงเสียงฮัมจากระยะไกลของระบบระบายอากาศของอาคารทุกสายตาจับจ้องไปที่ไลอันรอคอยการพังทลายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกเขาคาดหวังข้อแก้ตัวที่พูดติดอ่างการปฏิเสธอย่างสิ้นหวังหรือแม้แต่น้ำตาพวกเขาทุกคนเคยเห็นมันมาก่อนช่วงเวลาที่ใครบางคนรู้ตัวว่าพวกเขาได้ข้ามเส้นชัยไปแล้วอมิเลียคลอดและอาชีพของพวกเขาจบลงอย่างแท้จริงแต่ไลอันกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขายิ้มไม่ใช่รอยยิ้มที่ประหม่าขอโทษแต่เป็นสีหน้าจริงใจเกือบจะขบขันที่ดูขัดแย้งกับสถานการณ์อย่างสิ้นเชิงศีรษะของเขาเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อยและเมื่อเขาพูดน้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความสงบความมั่นใจราวกับคนที่ถือไพ่เหนือกว่าฉันตาบอดเชื่อฉันเธอสี่คำแค่สี่คำง่ายๆที่ระเบิดเหมือนระเบิดในห้องประชุมที่สะอาดสะอ้านความเงียบที่ตามมานั้นดังสนั่นคุณสามารถได้ยินเสียงเข็มตกบนพื้นหินอ่อนสามชั้นด้านล่างนักธุรกิจที่เฉียบแหลมที่สุด12คนในเมืองนั่งนิ่งสมองแข็งที่พยายามประมวลผลสิ่งที่เพิ่งได้ยินมีคนกระซิบข้างหูคนหลังโต๊ะอย่างงุนงงเขาทำงานที่นี่ได้ยังไงเสียงอื่นแทบไม่ได้ยินเขาพูดจริงเหรอไรอันไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมเขาไม่ได้ให้คำอธิบายหรือเหตุผลใดๆเขาเพียงหันกลับไปสนใจแท็บเล็ตนิ้วมือยังคงเต้นระบำบนแป้นพิมพ์อักษรเร็วต่อไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่าทางที่สงบนิ่งของเขาบ่งบอกว่าเขาจัดการกับสมมุติฐานเหล่านี้เป็นประจำและหยุดปล่อยให้มันส่งผลต่อความสงบของเขาไปนานแล้วแต่บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างมากสิ่งที่เริ่มต้นจากการยุติที่อาจเกิดขึ้นได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นโดยสิ้นเชิงความสับสนความอับอายและการตระหนักรู้ที่เริ่มก่อตัวขึ้นว่าพวกเขาทั้งหมดเพิ่งได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอมิเลียยังคงแข็งทื่ออยู่หลังเก้าอี้ของเขามือของเธอยังคงจับพนักพิงเก้าอี้ไว้เป็นครั้งแรกในหลายปีเธอพบว่าตัวเองพูดไม่ออกอย่างสิ้นเชิงภาพลักษณ์การควบคุมที่เธอสร้างขึ้นมาอย่างประณีตนั้นแตกร้าวเพียงเล็กน้อยเผยให้เห็นแววตาแห่งความไม่แน่นอนเบื้องล่างผู้หญิงที่ภาคภูมิใจในการอ่านใจผู้อื่นการมองทะลุภาพลักษณ์และการระบุภัยคุกคามเพิ่งตัดสินใจผิดพลาดอย่างมหันต์และเธอก็ทำต่อหน้าทีมผู้บริหารทั้งหมดของเธอเมื่อเวลาผ่านไปหลายวินาทีผู้บริหารเริ่มสบตากันบางคนดูเขินอายแทนซีอีโอบางคนดูสนใจกับเหตุการณ์พลิกผันที่ไม่คาดคิดนี้แต่ทุกคนต่างเฝ้าดูว่าราชินีน้ำแข็งจะรับมือกับการถูกรุกฆาตโดยคนใหม่อย่างไรไลอันยังคงจดบันทึกสีหน้าสงบนิ่งของเขาราวกับว่าเขาไม่ได้เพิ่งแสดงปฏิกิริยาที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของกรอสซินดิฟริสการประชุมเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหลังจากที่รู้สึกเหมือนผ่านไปนานชั่วนิรันดร์แม้ว่าจะผ่านไปเพียง 30 วินาทีเท่านั้นอามีเลียค่อยๆกลับไปนั่งที่ของเธอความสงบของเธอแตกร้าวราวกับน้ำแข็งภายใต้ความกดดันเธอสร้างชื่อเสียงจากการไม่เคยผิดพลาดในการอ่านใจผู้อื่นล่อเหมือนเปิดหนังสือแต่มีชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาผู้ซึ่งเพิ่งพิสูจน์แล้วว่าสัญชาตญาณอันเป็นตำนานของเธอล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงมาต่อการที่การคาดการรายไตรมาสเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ตึงเครียดเล็กน้อยแต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปเหล่าผู้บริหารที่ก่อนหน้านี้เตรียมที่จะเห็นการเลิกจ้างตอนนี้กำลังแอบมองไรอันด้วยความอยากรู้อยากเห็นปนเปกันและความเคารพที่ใกล้เข้ามาชายคนใหม่เพิ่งทำให้ซีอีโอที่น่าเกรงขามของพวกเขาดูโง่เขลาและเขาก็ทำได้ด้วยคำพูดง่ายๆย่อเพียงสี่คำขณะที่การนำเสนอดำเนินต่อไปนิ้วของไลอันเลื่อนผ่านแป้นพิมพ์อักษรเบรลของเขาด้วยความแม่นยำเชิงกลไกสิ่งที่ทุกคนในห้องไม่ทันสังเกตคือการได้ยินที่เพิ่มขึ้นของเขากำลังรับรู้รายละเอียดแต่คนอื่นมองข้ามไปโดยสิ้นเชิงเขาได้ยินความลังเลเล็กน้อยในน้ำเสียงของผู้อำนวยการฝ่ายการเงินขณะพูดคุยถึงการขาดทุนในไตรมาสที่ 3 เขาได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆจากหัวหน้าฝ่ายการตลาดเมื่อพูดถึงงบประมาณขยายกิจการเสียงที่แผ่วเบาเหล่านี้ได้วาดภาพที่เกินกว่าตัวเลขที่ผ่านการปรับแต่งแล้วบนหน้าจอ 20 นาทีในการเจาะลึกการวิเคราะห์ตลาดอมีเลียประกาศที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างฉันต้องการบันทึกการประชุมที่ครอบคลุมเผยแพร่ภายใน1 ชั่วโมงเธอกล่าวว่าสายตาของเธอกวาดมองไปรอบห้องรายละเอียดตัวเลขที่หารือกันทั้งหมดรายการดำเนินการและคำแนะนำเชิงกลยุทธ์นี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญของเธอเดดไลน์ที่เป็นไปไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทดสอบความสามารถและกำจัดจุดอ่อนแม้แต่ผู้ช่วยที่มีประสบการณ์มากที่สุดของเธอก็ยังพยายามอย่างหนักที่จะส่งมอบสิ่งที่เธอต้องการภายในระยะเวลาอันสั้นห้องเริ่มแยกย้ายกันไปแต่ไลอันยังคงนั่งอยู่นิ้วของเขายังคงเต้นไปมาบนอุปกรณ์ของเขาขณะที่ผู้บริหารเดินผ่านเขาไปที่ประตูเขาพูดโดยไม่เงยหน้าขึ้นมองคุณคอสคุณต้องการสรุปในรูปแบบมาตรฐานหรือแบบสรุปย่อสำหรับผู้บริหารอามิเลียหยุดกลางคันขอโทษสำหรับบันทึกการประชุมฉันสามารถให้บันทึกการประชุมโดยละเอียดพร้อมประทับเวลาหรือสรุปย่อสำหรับผู้บริหารแบบย่อเน้นจุดตัดสินใจที่สำคัญและรายการดำเนินการรูปแบบใดที่ตรงกับความต้องการของคุณมากกว่าผู้บริหารที่เหลือหยุดนิ่งคือคนใหม่ที่กำลังแนะนำอย่างจริงจังว่าเขาสามารถส่งมอบได้สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์พบท้าทายคุณกำลังจดบันทึกการประชุมเดวิดเชิญหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นด้วยความสงสัยหน้าจอแท็บเล็ตของไลอันหันหน้าเข้าหาเขาซึ่งแสดงข้อความหลายบรรทัดที่ไม่มีความหมายอะไรกับคนอื่นแต่กลับเป็นบันทึกที่สมบูรณ์ของชั่วโมงที่ผ่านมาบันทึกการสนทนาฉบับเต็มรวมถึงบทสนทนาในแถบด้านข้างและสัญญาณเสียงที่ไม่ใช่คำพูดซึ่งมักจะพลาดไปในบันทึกการประชุมมาตรฐานเจนนิเฟอร์วอนกระซิบว่าเป็นไปไม่ได้ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดไม่มีใครพิมพ์เร็วขนาดนั้นการตอบสนองของไรอันคือการกดปุ่มบนอุปกรณ์ของเขาทันใดนั้นเสียงของเขาเองก็ดังก้องไปทั่วห้องชัดเจนและออกเสียงได้ชัดเจนท่องจำบทสนทนาที่เกิดขึ้น 15 นาทีก่อนหน้านี้รายได้ที่คาดการไว้จะเพิ่มขึ้น 12.7% สมมติว่าการเจาะตลาดประสบความสำเร็จในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นอยู่กับข้อเสนอความร่วมมือกับเครือข่ายการจัดจำหน่ายในภูมิภาคอย่างไรก็ตาม จากน้ำเสียงของนายเฉินเมื่อนำเสนอตัวเลขเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะมีข้อกังวลที่ยังไม่ได้รับการจัดการเกี่ยวกับกรอบเวลาการดำเนินการใบหน้าของเดวิด เฉินหน้าซีดเผือดไรอันจับอะไรบางอย่างได้ที่แม้แต่เพื่อนร่วมงานที่สนิทที่สุดของผู้นำเสนอก็ยังมองข้ามความสงสัยเล็กๆน้อยๆที่ว่าเฉินพยายามซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังภาพฉายที่มั่นใจคุณทำได้อย่างไรเฉินเริ่มพูดแล้วก็เงียบหายไปรูปแบบการเน้นเสียงไรอันอธิบายอย่างตรงไปตรงมาเมื่อคุณไม่สามารถพึ่งพาสัญญาณภาพได้คุณจะพัฒนาการประมวลผลทางการได้ยินที่ดีขึ้นความลังเลเล็กน้อยรูปแบบการหายใจการเปลี่ยนโทนเสียงสิ่งเหล่านี้บอกเล่าเรื่องราวที่สเปรดชีตไม่สามารถจับได้อามีเลียทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้จ้องมองชายคนนี้ผู้ซึ่งกำลังรื้อถอนข้อสันนิษฐานทุกข้ออย่างเป็นระบบที่เธอตั้งไว้เกี่ยวกับเขาประวัติของคุณก่อนตำแหน่งนี้คืออะไรฉันเป็นวิศวกรบกเชี่ยวชาญด้านโครงสร้างพื้นฐานออกแบบสำหรับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ฉันจัดการทีมผู้เชี่ยวชาญ 15-20 คนดูแลงบประมาณตั้งแต่ 2-50 ล้านดอลลาร์และประสานงานการดำเนินการหลายขั้นตอนโดยมีข้อกำหนดเวลาที่เข้มงวดความเงียบที่ตามมาแตกต่างจากเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่ความเงียบที่น่าตกใจของความอับอายนี่คือความเงียบที่แปลกประหลาดของการยอมรับพวกเขามองไปที่คนที่มีคุณสมบัติเกินกว่าบทบาทงานธุรการที่เขาได้รับการว่าจ้างมาทำไมคุณถึงทำงานเป็นผู้ช่วยฝ่ายธุรการเจนนิเฟอร์ถามอย่างตรงไปตรงมารอยยิ้มของไรอันเจือไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการยอมรับการสัมภาษณ์งาน 23 ครั้งใน 8 เดือนเห็นได้ชัดว่าแผนก็ต่างๆกังวลเกี่ยวกับวิศวกรตาบอดเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยและพลวัตของทีมเขาใช้เครื่องหมายคำพูดในน้ำเสียงแฝงไปด้วยความขมขื่นพอประมาณเพื่อเน้นย้ำถึงความไร้สาระของการถูกปฏิเสธเหล่านั้นแต่เห็นได้ชัดว่าคุณมีทักษะเดวิดกดดันทักษะไม่สำคัญถ้าไม่มีใครให้โอกาสคุณแสดงให้เห็นไรอันตอบฉันมีลูกสาววัย 9 ขวบที่ต้องการความมั่นคงงานนี้ทำให้การพูดถึงลูกสาวของเขาทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอีกครั้งนี่คือผู้ชายที่กลืนกินความภาคภูมิใจของตัวเองยอมรับตำแหน่งที่ต่ำกว่าคุณสมบัติของตัวเองมาคำกริยาสิ่งต่างๆทั้งหมดเพื่อดูแลลูกของเขาความเคารพที่สั่งสมมาทันใดนั้นก็ลึกซึ้งขึ้นจนเกือบจะกลายเป็นความชื่นชมขอผมทดสอบหน่อยมาคัสโรดริเกตกล่าวหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลเอื้อมมือไปหยิบแล็ปท็อปผมจะให้โจทย์โลจิสติกที่ซับซ้อนกับคุณสถานการณ์จริงที่เราเผชิญเมื่อเดือนที่แล้วโคนี่มาคัสเริ่มร่างโจทย์เกี่ยวกับห่วงโซ่อุปทานที่เกี่ยวข้องกับจุดกระจายสินค้าหลายจุดกำหนดการจัดส่งที่แตกต่างกันและข้อกำหนดในการเพิ่มประสิทธิภาพต้นทุนทีมของเขาใช้เวลา 3 วันในการแก้ไขโดยใช้ซอฟต์แวร์ขั้นสูงและการวิเคราะห์ร่วมกันไรอันตั้งใจฟังบางครั้งก็ถามคำถามเพื่อชี้แจงเมื่อมาคัสอธิบายสถานการณ์จบไรอันเงียบไป 90 วินาทีพอดีจากนั้นเขาก็เริ่มพูดวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการปรับโครงสร้างเส้นทางการจัดส่งออกเป็น4ส่วนหลักแทนที่จะเป็น6ส่วนในปัจจุบันรวมการจัดส่งไปยังศูนย์กลางเดนเวอร์และฟีนิกซ์ซึ่งช่วยลดต้นทุนการขนส่งได้ประมาณ 18% พร้อมกับปรับปรุงระยะเวลาการจัดส่งโดยเฉลี่ย 2-3 วันผลตอบแทนที่ได้จะสูงกว่าเล็กน้อยการจัดเก็บสินค้าค่าใช้จ่ายใน2สถานที่นั้นแต่โดยรวมแล้วประหยัดได้มากกว่า 400,000 บาทต่อปีมาคัดอ้าปากค้างนั่นแหละคือสิ่งที่เราสรุปได้คุณคำนวณได้อย่างไรโดยไม่มีซอฟต์แวร์การจดจำรูปแบบและการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ไลอันพูดอย่างเรียบง่ายเมื่อคุณไม่สามารถมองเห็นภาพข้อมูลได้คุณเรียนรู้ที่จะประมวลผลมันแตกต่างออกไปตัวเลขกลายเป็นรูปทรงความสัมพันธ์กลายเป็นรูปแบบดนตรีมันเป็นการมองเห็นที่แตกต่างเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การประชุมเริ่มต้นอมิเลียดูประทับใจอย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่ความมั่นใจนี่คือความสามารถพิเศษห่อหุ้มด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและบรรเทาความทุกข์ยากฉันเป็นหนี้คุณมากกว่าคำขอโทษเธอพูดเบาๆว่าฉันเป็นหนี้คุณด้วยความเคารพการตอบสนองของไลอันนั้นสุภาพผู้คนมักตั้งสมมุติฐานฉันเรียนรู้ที่จะไม่เก็บเรื่องนี้มาคิดมากแต่เมื่อเขาเก็บอุปกรณ์ของเขามีบางอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในห้องประชุมนั้นชายคนหนึ่งที่พวกเขาไล่ออกในตอนแรกในฐานะพนักงานการกุศลได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในมืออาชีพที่มีความสามารถมากที่สุดที่ใครๆก็เคยมีพบกับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่มันชัดเจนภายใน1สัปดาห์ข่าวแพร่กระจายไปทั่ว Cross Industries เกี่ยวกับพนักงานตาบอดที่ทำให้ CEO ผู้แข็งแกร่งของพวกเขาต้องกินพายแห่งความถ่อมตนแล้วก็ยังทำผลงานได้ดีกว่านักวิเคราะห์ด้วยประสบการณ์หลายสิบปีเมียพบว่าตัวเองทำสิ่งที่เธอไม่ค่อยทำยอมรับว่าเธอผิดเธอจึงเรียกแรงเข้ามาในห้องทำงาน3วันหลังจากการประชุมอันน่าอับอายกรอบป้องกันความเย็นชาในองค์กรตามปกติของเธอหายไปอย่างเห็นได้ชัดฉันจัดการสถานการณ์นั้นได้ไม่ดีเธอพูดโดยไม่เกริ่นนำพฤติกรรมของฉันไม่เป็นมืออาชีพและตรงไปตรงมาเลือกปฏิบัติแล้วนั่งตรงข้ามโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ของเธอท่าทางของเขาผ่อนคลายและยอมรับคำขอโทษเราทุกคนทำผิดพลาดมันไม่ใช่ความผิดพลาดเมียแก้ไขตัวเองมันเป็นความล้มเหลวทางบุคลิกภาพและฉันต้องการแก้ไขให้ถูกต้องสิ่งที่ตามมาคือบทสนทนาที่จริงใจที่สุดที่ฮิมิวินได้พูดคุยตลอด 5 ปีที่เธอดำรงตำแหน่ง CEO เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุบัติเหตุของและการทอดทิ้งภรรยาของเขาและความทุ่มเทอย่างแรงกล้าของเขาในการจัดหาสำหรับเอลล่าในทางกลับกันเธอได้แบ่งปันสิ่งที่น้อยคนนักจะรู้การต่อสู้กับความไว้วางใจของเธอซึ่งสืบเนื่องมาจากวัยเด็กที่ผู้คนพยายามใช้ความมั่งคั่งของครอบครัวเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวอยู่เสมอฉันสร้างกำแพงสูงจนบางครั้งฉันก็ลืมมีคนดีๆอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอยอมรับจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่ออมิเลียได้พบกับเอลล่าเธอได้เชิญไลอันและลูกสาวของเขาไปทานอาหารเย็นที่เมริเดียนร้านอาหารสุดหรูของเมืองสิ่งที่ตั้งใจไว้ว่าเป็นการแสดงความปรองดองอย่างเป็นทางการกลายเป็นสิ่งที่อบอุ่นและจริงใจอย่างไม่คาดคิดเอลล่าวิ่งเข้าไปในร้านอาหารด้วยพลังที่กล้าหาญราวกับเด็กอายุ9 ขวบผมเปียของเธอกระพือปีกขณะที่เธอมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจที่คมระยาคริสตันและผ้าปูโต๊ะสีขาวเธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมที่คิดว่าพ่อโกงข้อสอบเธอถามด้วยความจริงใจอย่างโหดร้ายว่ามีแต่เด็กเท่านั้นที่มีคำถามนั้นได้ทำลายความตึงเครียดที่เหลืออยู่อมีเลียหัวเราะหัวเราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนอะไรทำนองนั้น เธอตอบคุกเข่าลงที่ระดับสายตาของเอลล่า พ่อของคุณน่าทึ่งมาก เขาน่าทึ่งที่สุดเลยใช่ไหม เอลล่าประกาศอย่างมั่นใจเขาทำแพนเค้กอร่อยที่สุดในจักรวาล และเขาไม่เคยต้องการสูตรอาหารเลย เพราะเขาจำได้ทุกอย่างตลอดมื้อเย็น อามีเลียเฝ้าดูปฏิสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกสาวด้วยความหลงใหลไรอันอดทนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดความสนใจของเขาสมบูรณ์แบบเมื่อเอล่าทำซอสหกใส่ชุดของเธอเขาหยิบปากการบกราบออกมาจากกระเป๋าอย่างใจเย็นเมื่อเธอพยายามหั่นไก่เขาชี้มือเธอโดยไม่รับหน้าที่ทั้งหมดคุณทำได้ยังไงอามีเลียถามเบาๆขณะที่เอลล่าวุ่นอยู่กับเมนูของหวานทำอะไรให้มันดูง่ายการเป็นพ่อแม่ที่จัดการทุกอย่างการมองโลกในแง่ดีไลอันเงียบไปครู่หนึ่งเธอคือเหตุผลของฉันสำหรับทุกสิ่งเมื่อคุณมีคนที่พึ่งพาคุณอย่างเต็มที่คุณจะค้นพบพลังที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนกลับไปที่ออฟฟิศการเปลี่ยนแปลงของพลวัตนั้นน่าทึ่งมากเพื่อนร่วมงานที่ตอนแรกกระซิบกันลับหลังไลอันตอนนี้กำลังมองหาต่ำเกินไปเป็นข้อมูลเกี่ยวกับโครงการที่เดวิดเชิญริเริ่มรวมถึงเขาในการประชุมเชิงกลยุทธ์เจนนิเฟอร์วอนค้นพบว่าข้อมูลเชิงลึกของเขาเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคซึ่งมาจากความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับรูปแบบเสียงและสัญญาณทางอารมณ์มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อแคมเปญการตลาดบทบาทของผู้ช่วยฝ่ายบริหารได้พัฒนาไปสู่สิ่งที่สำคัญยิ่งขึ้นไรอันกำลังกลายเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการตัดสินใจของบริษัทเป็นที่เคารพนับถือไม่ใช่เพราะความตาบอดของเขาแต่เป็นเพราะมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ที่เขาได้รับแม้แต่วัฒนธรรมในสำนักงานก็เปลี่ยนไปผู้คนตระหนักถึงการเข้าถึงได้มากขึ้นใส่ใจกันมากขึ้นในการโต้ตอบเห็นคุณค่าในความสามารถและมุมมองที่หลากหลายมากขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีอมีเลียเริ่มมองบริษัทของเธอไม่ใช่แค่เครื่องจักรธุรกิจแต่เป็นชุมชนของผู้คนที่มีเรื่องราวเฉพาะตัวการต่อสู้และจุดแข็ง6 เดือนต่อมาไรอันได้รับโทรศัพท์ที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอีกครั้งคุณเบนคอนี่คือคุณหมอซารา มาติเนสจากสถาบันตาเมโทรโพลิแทนฉันเข้าใจว่าคุณสนใจในขั้นตอนการฟื้นฟูเชิงทดลองของเราหัวใจของไลอันข้ามไปเขาได้สอบถามเกี่ยวกับการผ่าตัดที่ทันสมัยเมื่อหลายเดือนก่อนแต่ค่าใช้จ่ายสูงมากเกินกว่าที่ประกันของเขาจะครอบคลุมและมากกว่าเงินเดือนที่เขาจะจ่ายได้ฉันเกรงว่าจะมีความสับสนเกิดขึ้นไลอันเริ่มตรวจสอบขั้นตอนการผ่าตัดแต่จริงๆแล้วในด้านการเงินครับการรักษาของคุณได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผู้มีอุปการคุณที่ไม่เปิดเผยชื่อเราสามารถนัดปรึกษากับคุณได้เร็วที่สุดในสัปดาห์หน้าเย็นวันนั้นขณะที่ไลอันกำลังพาเอลล่าเข้านอนเขาพยายามทำความเข้าใจกับโอกาสอันน่าอัศจรรย์ที่ปรากฏขึ้นอย่างไม่รู้ที่มาแม้ว่าเขาจะสงสัยอย่างมากคนที่ทำให้เขามีโอกาสได้เห็นหน้าลูกสาวอีกครั้งพ่อเอลล่ากระซิบขณะที่เขาจูบหน้าผากของเธอคุณจะได้พบฉันเร็วๆนี้ไหมบางทีเจ้าหญิงการผ่าตัดซับซ้อนต้องผ่าตัดหลายครั้งเป็นเวลาหลายเดือนการบูรณะจะไม่เสร็จสมบูรณ์ไรอันคงไม่มีทางมองเห็นได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่แพทย์มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการปรับปรุงที่สำคัญในวันที่พวกเขาถอดผ้าพันแผลสุดท้ายออกอมีเลียอยู่ที่นั่นเธอมาเยี่ยมเป็นประจำระหว่างที่เขาการฟื้นตัวนำโครงการงานที่ท้าทายความคิดของเขามาและดอกไม้ที่เขามองไม่เห็นแต่ได้กลิ่นเต็มห้องในโรงพยาบาลคุณหมอมาติเนตทำงานอย่างระมัดระวังคลายผ้าก๊อซออกหลายชั้นขณะที่ไลอันนั่งนิ่งสนิทเอลล่าจับมือเขาไว้แน่นสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นโอเค คุณเบนคะข้ออ้อยลืมตาขึ้นแสงสาดส่องผ้ามัวท่วมท้นแต่เหมือนจริงอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ไลอันกระพริบตาหลายครั้งและค่อยๆค่อยๆสลายร่างเป็นรูปร่างที่จดจำได้และนั่นคือลูกสาวของเขาที่งดงามยิ่งกว่าความทรงจำวัยเด็กที่เคยมียิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่สามารถส่งพลังไปทั่วทั้งเมืองคุณพ่อเอลล่ากรีดร้องโอบกอดคอเขาคุณเห็นฉันจริงๆไหมเห็นฉันไหมน้ำตาไหลอาบใบหน้าของไลอันขณะที่เขาประคองใบหน้าเล็กๆของเธอไว้ในมือในที่สุดก็สามารถเชื่อมโยงเสียงที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับสีหน้าที่เขาจินตนาการได้อย่างสมบูรณ์แบบเจ้าหญิงเขากระซิบเสียงของเขาเปลี่ยนไปด้วยอารมณ์ฉันมองเห็นทุกสิ่งที่สำคัญเขาเงยหน้าขึ้นมองเพื่อค้นหาอมิเลียมองจากประตูดวงตาของเธอเองที่เปล่งประกายอย่างน่าสงสัยเมื่อสบตากันเธอส่งรอยยิ้มอ่อนโยนที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาจากซีอีโอที่เคยเย็นชาขอบคุณเขาพึมพำเบาๆเธอพยักหน้าอย่างเข้าใจผ่านสายตาทั้งสองโดยไม่พูดอะไรต่อมาขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าผ่านหน้าต่างโรงพยาบาลแสงสีทองสาดส่องไปทั่วห้องที่ลูกสาวของเขานอนหลับอย่างสงบบนเก้าอี้ข้างเตียงไลอันคุ้นคิดถึงการเดินทางที่นำพาพวกเขามาที่นี่บางครั้งวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ดวงตาแต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้บางครั้งวิสัยทัศน์ที่ลึกซึ้งที่สุดคือการตระหนักถึงความดีงามในตัวผู้คนที่ตอนแรกดูเหมือนจะเย็นชาความแข็งแกร่งในชุมชนที่เรียนรู้ที่จะมองข้ามสมมุติฐานผิวเผินและความงามในโอกาสครั้งที่สองที่มาถึงเมื่อความหวังดูเหมือนจะสูญสิ้นสมัครสมาชิกหากคุณเชื่อความเคารพและศักดิ์ศรีไม่ควรถูกประเมินต่ำเกินไป